สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ขอนแก่นจ้า แล้ววันนี้นะคะ ทุกคนเราจะพาทุกคนมาเที่ยวสวนน้ำเปิดใหม่ที่ขอนแก่นนะ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าแล้ว นี่อ่ะให้ดูก่อน เอามีแต่รถ
แมทเทอร์ วอเตอร์พาร์ค ค่ะ
ชื่อว่าอะไรนะ
แมทเทอร์ วอเตอร์พาร์ค
แมทเตอร์ วอเตอร์พาร์คคือมันจะมีอันเก่าอ่ะทุกคนที่เป็นอะไรพี่เฟิร์ส
แมทเทอร์วอเตอร์พาร์ค ฮะ แต่ก่อนแต่ก่อนมันมีอ่าไดโนพาร์คที่จะอยู่แถวๆประตูน้ำขอนแก่นแต่ว่า
อันเก่า แต่ว่าอันเนี้ยคือเปิดใหม่ถูกไหม
เอออันนี้เปิดใหม่เพราะว่า ปกติบ้านฉันจะเล่นที่ไดโนพาร์คประมาณ
ว้าย มีมาเวลด้วยมีแวนด้าไหมฉันจะเป็น Scarlet Witch อ่ะให้ทุกคนดูด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้ายิ่งใหญ่มากนะ
แต่จะมีที่เล่นหรือเปล่า
นั่นสิทุกคนอยากจะบอกว่าแล้ววันนี้มันเป็นวันอาสาใช่ป่ะแล้วแบบ
มันหยุดยาว
คือคนเขาก็เออกลับบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ คนเยอะมาก อ่ะทุกคนอันนี้คือสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นน้ำเขาก็จะมี
ไฟผูกแขน
ไฟผูกแขนให้ใครที่ไม่เล่นน้ำก็ก็จะไม่มีนะทุกคน
เออ
โอเค
เศร้ากางเกงเลยซื่อๆติ
คือด้วยความที่มันไม่มีค่าเข้าทุกคนคือคนที่ไม่เล่นน้ำก็สามารถเข้าไปได้นะทุกคนค่าเข้าสำหรับคนที่เล่นน้ำนะคนละห้าสิบบาทส่วนคนที่ไม่เล่นน้ำเขาก็จะไม่ไม่มีกำไรให้แล้วก็จะไม่เสียค่าเข้านะคะทุกคนก็สามารถเข้าไปแบบว่าเออนั่งชมบรรยากาศอะไรเงี้ยได้นะเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศข้างในมาให้ทุกคนดูนะว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะคะทุกคนอ่ะทุกคนคือเสียค่าค่าว่ายน้ำแล้วก็ต้องมาเสียค่าฝากรองเท้าอีกนะคะคนละสิบบาทนะทุกคน
ตองเก่งมาอยู่
โอ้ my god เสียยิบเสียย่อยมากอ่ะให้ทุกคนดูบรรยากาศก่อนอันนี้คือโซนเด็กโซนด้านหน้าเดี๋ยวมันจะมีโซนผู้ใหญ่ที่เป็นโซนด้านหลังนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เขาก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆแล้วก็อ่ามีชุดให้เช่าด้วยนะคะใครที่ไม่มีชุดว่ายน้ำนะ มีร้านอาหารร้านน้ำเครื่องดื่มร้านอาหารต่างๆอ่ะเขาก็จะมีโต๊ะนั่งนะทุกคน อุ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือน่ากินจัง อ่าโซนโซนโซนแห้งก็มีนะคะทุกคน นั่นไงมาหมุนบ้านบอลใดๆแอบแคบนะทุกคนเอาจริงความรู้สึกคือแคบอะ แต่ก็ได้อยู่อ่ะมีเพลงเปิด ได้อยู่ที่แปลว่าได้
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้
<laughs> เป็นกระเทยใช่ไหมถึงตอบว่าไม่ได้ อ่ะ อุ้ยเขามีไดโนเสาร์ด้วยมีซูเปอร์แมนอุ้ยธานอส ไม่เห็นมีวันด้าเลย งงอ่ะ อ่ะให้ทุกคนดูบรรยากาศคือมันก็มีแค่นี้แหละค่ะทุกคนตอนแรกเรานึกว่ามันจะมีใหญ่กว่านี้ อันนั้นคือโซนเด็กก็จะตื้นมากๆแล้วก็ไล่ความลึกมาเรื่อยๆนะคะทุกคนจนมาถึงสไลเดอร์นะคะทุกคนตอนนี้ก็จะลึกสุดแต่ลึกประมาณก็ประมาณอกอ่ะทุกคน มันก็จะมีอ c เซสซอรี่ต่างๆมีเนี่ยมีเห็ดมีสะพานมีโลมามีวงกลมมีอะไรเงี้ยเออให้เล่นได้นะทุกคนมันก็จะดูไม่น่าเบื่อแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีหลังคาเอาไว้กันแดดด้วยนะทุกคนใครที่กลัวร้อนแล้วก็เขาก็จะมีโต๊ะนั่งให้เรานั่งข้างๆได้โต๊ะในวันเราก็สามารถที่จะมาจับจองแล้วก็สั่งอาหารมานั่งทานได้เลยนะคะทุกคน นี่เขาก็จะมีรอบๆประมาณนี้ นี่ทุกคนขนาดบรรยากาศฝนตกนะคะ เด็กๆก็คือสู้ชีวิตกันมากเมื่อกี้เราก่อนที่ฝนจะตกเราไปเล่นสไลเดอร์แล้วนะ เราเล่นสีแดง ก็สนุกดีนะคะทุกคนแต่ว่า น้ำมันแบบ ออกขุ่นไปนิดนึงแล้วก็กลิ่นคลอรีนแรงมากนะทุกคนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคนนั้นเลิศมากเลยอ่ะ อุ๊ยอีดอกสามคนนั้นน่ะ ไม่สามสี่สี่อุ๊ยเลิศ อุ๊ยสักลายเลิศ พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สสักลายเลิศมากนู่
เขาลงเขาลงเมื่อกี้หญิง
นั่งเรียงนั่ง เออนั่งเรียงกันอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ
ตายละ
ยังไง
บอกเขาบอกคนที่บ้านไปก่อนเลย
เลิศมากทุกคนโอ้ย พี่นกเสียวเธอคนไหน
คุณแฟนนะ
ฉันเอาคนที่สาม
คุณผู้หญิงเป็น
นับจากฝั่งนู้น โอ้ยรถรถรถแหง ตอนนี้ก็เธอก็เตรียม อาบน้ำเตรียมตัวกลับแล้วนะคะทุกคนฝนข้างนอกก็ตกนะ อ่ะให้ดูห้องน้ำเขาก็จะมีห้องน้ำสี่ห้องจะครบสองห้องอาบน้ำสองห้องอ่ะ เลิศ ฝนก็ตกนะคะทุกคน สู้ชีวิตมาก คือถ้ามาช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลอ่ะ ก็จะแบบปัง
น่าจะอันนี้อยู่อันนี้ต้อง
คนจะไม่เยอะอันนี้คนเยอะเกิน
อันนี้มันมันเปิดใหม่แล้วแบบหยุดยาวคนเลยเยอะ
เออนี่อันนี้จะเป็นสระเด็กนะ ความลึกประมาณศูนย์เมตร
ถึงคอ
<laughs> ไม่ลึก ไม่ลึก ไม่ลึกนะทุกคนมาแค่นี้เองอะแต่ว่าสระมันคืออุ๊ยเลิศ
โอ้ยแบบนั่งเรียนกันสี่คนรถนะ
สระมันเป็น slope เออสี่คนนั้นนั่งเรียงกันอะ
ลืมซูมเลยสิ
ซูมแล้วได้แค่นี้ เสี่ยวมา
วันนี้หล่อนต้องหล่อนต้องเจอซูมระดับจักรวาลของฉัน
ก เออเออซัมซุงมันซูมเลิศนะ เธอเมื่อกี้พนักงานเขายิ้มให้ฉันนะ
อืม
เขาต้องคิดอะไรกับฉันแน่เลย
คุณโน้ตดูนี่นะ
อันนี้ใช่ร้านนวดปะ
ไม่รู้
อ๋อไม่ใช่เป็นโซนนั่งนะทุกคนคือโซนนั่งมันก็จะมีแบบว่ารอบๆสระด้วยแหละค่ะทุกคน
คุณโน้ต คุณโน้ตนี่แน่ นี่แน่นี่แน่
เออ เออ สุ่มผู้ชายแล้วหนึ่ง เลิศมากนะคะทุกคนก็แวะมาเที่ยวได้นะอยู่ที่ไหนนะพี่เฟิร์ส
บ้านไผ่
บ้านไผ่ search มาว่า
บ้านไผ่
สวนน้ำแมทเทอร์พาร์คบ้านไผ่นะคะทุกคนขอนแก่นเด้
เออ เมเตอร์วอเตอร์พาร์ค
อ แมทเทอร์วอเตอร์พาร์ค นี่อ่ะให้ดูบรรยากาศเออ
ลูกสาว <laughs> ดูลูกสาวหนึ่งแมตช์
เออสิ
ลูกสาวหนึ่งแมตช์ ที่ไปคืนแล้ว
อ้าวเหรอเออโอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะคะเพราะว่าฮะ
น่าจะลวกอยู่ น่าจะลวกอยู่
ไม่บอกเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปกินอะไรกันคะ
ไปกินที่
อ๋ออีดอก
อะไรไม่รู้
ขี้ตะไคร่น้ำปะเนี่ย <laughs> ทุกคนดู โอเค ก็ใครที่อยากมาสวนน้ำนี้นะคะทุกคนแนะนำมาวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันเทศกาลแต่จริงมาวันเทศกาลก็มาได้ก็สนุกดีคนเยอะดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ที่ไม่ใช่วันหยุด อืม อืมแต่เขาแย่ง
แต่อาจจะรอแบบ
แย่งกันกินแย่งกันเที่ยว
<laughs> ใช่รอกับข้าวนานนิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็สนุกดีบรรยากาศได้เลยแต่ว่าเด็กก็เยอะอยู่นะเออเมื่อกี้ก็ผู้ชายแซ่บๆก็มีนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะแล้วก็ไปเจอกันในคลิปหน้าซึ่งเราจะพาทุกคนไปกินอะไรก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ว้าย อะไร อะไร ทำอะไร โปะโปะ